มาทำเดคูพาจลงบนกระเป๋าผ้าแคนวาสกันค่ะ เราจะแปะที่กระเป๋านะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตัดกระดาษนะคะให้ ขนาดเท่ากับตัวกระเป๋านะคะ เราจะทำกระดาษเป็นแม่แบบขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็มาทาบกับ กระดาษแนปกินของเรานะคะ แล้วก็ตัดตาม ตัวแม่แบบของเราค่ะ มันก็จะแปะได้พอดีเลย นะคะ เราจะใช้เป็นน้ำยา Textile Medium นะคะ เป็นน้ำยาที่ใช้สำหรับทำงานผ้าโดยเฉพาะ เพราะว่ามันจะซักแล้วไม่หลุดค่ะ แล้วก็รองด้วย ถุงพลาสติกนะคะ เพื่อไม่ให้ น้ำยาซึมไป โดนอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ทาน้ำยาเดคูพาจเนี่ยนะคะ Textile Medium ลงไปสัก หนึ่งส่วนสามของชิ้นงานก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่เอาฟองน้ำกดลงอะค่ะ อันนี้ใบเล็กก็จะทำสองครั้งนะคะ กดลงให้สนิทเลยนะคะ จากนั้นนะคะ แห้งแล้วเราก็มาลงน้ำยานะคะ ก็ลงให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อทำให้ติดดียิ่งขึ้นนะคะ ปล่อยให้แห้งก็ใช้งานได้เลยค่ะ